ธรจังหวัดลำพูน คณะวิทยากรและอาสาสมัครผู้และมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมตามโครงการพื้นที่ต่อไป กับ
ที่ว่าการทำธุระส่วนตัวหรือว่า
นักนะมีนกยูงด้วยนะ ใช่ไหม
ตามวัตถุประสงค์ของโครงการทุกประการ กร หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และ
ท่านเนี่ยได้ส่งชื่อมา แล้วก็ได้เข้ามา รับฟังการ
เพื่อจะได้ทำให้เกิดแนวร่วมที่เป็นเครือข่ายของการช่วยเหลือนัก
เนาะ มีดอยผักแหว
และความเดือดร้อนที่ของเรา
หรือว่าจะเป็น งานของการท่องเที่ยวโดยร้อยตำรวจโทณัฐวัฒน์ งาม เจ้านอกนั้นมีภาษาแหล่งท่องเจ้า
ภาษาก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแต่อันนี้จะมาจากตำบลแม่แตง
เฮาเนี่ยจะได้เห็นในเรื่องของการเป็นไทยที่ว่าเป็นชาติพันธุ์ไทยลื้อไทย
วิดีโอเป็นประธานพิธีนะคะพระครูประสิทธิ์วีระเกศ ท่าน